ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับอ่าช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะพยายามมาลงคลิปให้ได้ทุกวันนะครับ ก็ทำไมไม่ว่างอะครับ ก็ แค่นี้ครับ ไม่มีอะไร <laughs> ติดเกมครับ ก็ผมได้สิทธิ์เล่นก่อนนะครับ ก็เลย ไปลองเล่น ไม่กี่ตานะครับ ใช่ครับไม่กี่ตา จริงๆนะ <laughs> ก็ถ้าใครได้เล่นเหมือนกันก็สามารถ add friends มาได้นะครับ add เพื่อนมาได้นะครับเผื่อ อยากมาเล่นด้วยกันอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะผมก็เล่นคนเดียวนะครับ เพราะเพื่อนผมไม่ไม่ได้กันสักคนนะครับ <laughs> ก็ไม่มีนะครับไปรับชมรับฟังคลิปเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เพราะฝนจะตกด้วยครับตอนนี้ ก็ไปเรื่องมาเลยครับ ไป The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ พื้นที่หกวงแหวน หนึ่ง อย่างไรก็ตาม ถ้าลิซาเบธล้มเหลวในการก้าวขึ้นไปขั้นต่อไป ภายในหนึ่งร้อยปี เธอก็จะต้องเปลี่ยนร่างกายของเธอเป็นรูปแบบพลังงาน เดลอนส่ายหัว เขาคิดว่าโอกาสล้มเหลวต่ำเกินไป การไปถึงขั้นสองอาจจะเป็นเรื่องยาก แต่ระดับพรสวรรค์ของลิซาเบธและทรัพยากรตระกูลของเธอจะช่วยก้าวไปสู่ขั้นคริสตัล ก่อนขึ้นรถม้า ลิซาเบธก็หันกลับมาและกระซิบกับเนรอน ผมอาจจะพูดผิดระหว่างเนรอนกับเนรอนนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ <coughs> เธอบอกเนรอนให้มอบตราให้แองเจเล่ ให้มอบตราไม้ให้แองเจเล่เพื่อที่จะทำให้เขามีสิทธิ์ซื้อขายในพื้นที่รวมถึงสิทธิ์ในการซื้อทรัพยากรและความรู้ นอกจากนี้แองเจเล่ยังอาจเป็นผู้อยู่อาศัยพื้นที่หกวงแหวนด้วยเศษไม้เล็กๆนี้ ลิซาเบธส่งข้อความบางอย่างให้แองเจเล่โดยใช้อานุภาพพลังงานก่อนที่จะออกเดินทางในรถม้า แองเจเล่ยืนอยู่บนดาดฟ้าและเฝ้าดูลิซาเบธออกไปพร้อมกับสมาชิกในตระกูลของเธอ เขาค่อยๆลงบันไดและก้าวลงที่พื้น ข้าหวังว่าข้าจะช่วยเธอได้ ลิซาเบธบอกแองเจเล่เกี่ยวกับสถานการณ์ของเธอในข้อความที่เธอส่งมา ลิซาเบธไม่ได้บอกตระกูลของเธอเกี่ยวกับสภาพร่างกายของเธอและการใช้เลือดแรด ตระกูลคิดว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ได้ประมาณหนึ่งร้อยปี แต่ความจริงเธอเหลือแค่ ประมาณสี่สิบปี เธอบอกให้แองเจเล่ทำเลือดแรดบริสุทธิ์ให้เธอ เพื่อที่อย่างน้อยเธอก็พยายามที่จะเข้าถึงขั้นคริสตัล โดยชะตาของตระกูลของลิซาเบธจะเปลี่ยนไปถ้าหากทุกสิ่งทุกอย่างมันแย่ลง แม่ของเธอรู้ความจริงในไม่ช้า แม่ของเธอจะรู้ความจริงในไม่ช้านะ แองเจเล่คิดชั่วครู่และส่ายหัว มีลมอ่อนๆพัดโดนใบหน้าของเขา ชายฝั่งว่างเปล่า หลังจากที่พวกเขาหลังจากที่พวกลิซาเบธจากไป เขามองไปรอบๆ คนที่เขาเห็นมีลูกเรือที่เพิ่งถ่ายสินค้าเสร็จ ท่านกรีน ตอนนี้เราสามารถไปได้แล้วใช่หรือไม่ กัปตันฮอคตะโกนจากด่านฟ้า เขาพยายามพูดอย่างสุภาพที่สุด พ่อมดฝึกหัดขั้นสามและลูกเรือทั้งทั้งหมด ยืนอยู่ข้างราวและจ้องที่แองเจเล่ ใช่ แองเจเล่พยักหน้า เขาสังเกตเห็นว่าคนเหล่านี้กลัวพลังของเขา กัปตันฮอคดูโล่งใจหลังจากได้ยินคำตอบของแองเจเล่ พวกเขาดึงบันไดขึ้นและเริ่มเปลี่ยน เริ่มเตรียมตัวแล่นเรือ เรือค่อยๆจากไปหลังจากผ่านไปหลายวินาที หลายนาทีนะครับ โอ้ย สึ่งมึนเอาเนี่ย แองเจเล่ยืดหลังและดึงปกคอเสื้อขึ้น เขาเดินไปที่ฝั่งตรงข้ามของท่าเรือ หลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง ก็มีทางแยกปรากฏข้างหน้า และมีป้ายบอกทางอยู่ตรงกลาง ถนนไปทิศตะวันตกไปพื้นที่การค้าสาธารณะ และไปทางตะวันออก และทางตะวันออกไปหอคอยหกวงแหวน แองเจเล่ตรวจสอบป้ายและเลี้ยวขวาทันที แม้ว่าเคอร์แมนจะเป็นพ่อมดของหอคอยหกวงแหวน เขายังคงสงสัยว่ามีใครจะรู้ไหมว่าชายคนนี้ยังเป็นสมาชิกของลัทธิด้วย คนที่รู้ว่าแองเจเล่ฆ่าเคอร์แมนทั้งหมดตายบนเกาะ ดังนั้นเขาจึงไม่มีอะไรต้องกลัว แม้ว่าองค์กรจะพยายามตามหาเคอร์แมน สนามพลังที่ล้อมรอบซากปรักหักพังก็จะขัดขวางความพยายามทุกประเภท การพยากรณ์ทุกประเภทนะมีคนไม่มากนักที่รู้ตำแหน่งที่ตั้งที่แน่นอนของเกาะนั้น ด้วยตราซามันก็ไม่มีผลที่เขาจะต้องกังวลเกี่ยวกับการถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรในในปัจจุบัน โนล่าเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ ดินแดนหอคอยหกวงแหวนมีขนาดเท่าจังหวัด มีเมืองใหญ่หลายเมืองที่ถูกควบคุมโดยตระกูลพ่อมดหลายตระกูล เมืองเล็กบางเมืองได้ทำสัญญากับพ่อมด สถานการณ์คล้ายคลึงกับกันสำหรับองค์กรใหญ่อีกสององค์กร องค์กรใหญ่แต่ละองค์กรทำงานเหมือนประเทศเล็กๆ นอกจากนี้ยังใช้พื้นที่สาธารณะที่อาศัยในการติดต่อสื่อสาร แองเจเล่เดินประมาณหนึ่งชั่วโมง มีต้นไม้ทั้งสองข้างของถนน มีกำแพงเมืองสีดำสูงตระหง่า ข้างหน้าปิดกั้นเส้นทาง เหมือนงูตัวยาวที่กำลังเลื้อย แองเจเล่มองไปรอบๆ เขาไม่เห็นปลายกำแพงทางเข้าใดๆบนผิวของมัน สุดถนนมีบังเกอร์สีดำที่มีปล่องควันไฟอยู่ด้านบน มีชายชราสองคนสวมชุดคลุมสีเทานั่งอยู่นอกประตูของบังเกอร์ กำลังเล่นหมากรุกบนโต๊ะสี่เหลี่ยมสีขาว ทางด้านขวาของบังเกอร์เป็นพื้นที่ว่างขนาดใหญ่ มีรถม้าสีดำและสีขาวหลายคันที่มีการแกะสลักที่แตกต่างกันจอดอยู่ที่นั่น แองเจเล่เห็นบังเกอร์และเดินตรงไป สถานที่นี้ดูไม่เหมือนทางเข้าขององค์กรใหญ่ ชายชราสองคนสังเกตเห็นเขาและยืนขึ้นพร้อมกัน นี่เป็นประตูหลังของหอคอยหกวงแหวน เจ้าเป็นใครและมาทำไมที่นี่ หนึ่งในชายชราถามด้วยความสับสน ปกติสมาชิกเข้าองค์กรจากท่าเรือส่วนตัวเนื่องจากท่าเรือสาธารณะมุ่งหน้าสู่ประตูหลักเท่านั้น นั่นคือเหตุผลว่าที่ว่าทำไมถึงไม่มีคนจำนวนมากนัก แผนเดินของแองเจเล่คือการแผนเดิมของแองเจเล่คือการเข้าร่วมหอคอยหกวงแหวน อย่างไรก็ตามเขาตัดสินใจที่จะทำเพียงการค้นหาทรัพยากรหายากกับองค์กรหลักจากที่ได้รับตราจากลิซาเบธ ข้าเป็นพ่อมดที่เกี่ยวข้องกับตระกูลโจเนส แองเจเล่เอาตราไม้สีน้ำตาลออกมา มีสัญลักษณ์ เอส อยู่บนผิวของมัน มีเส้นบิดเบี้ยวสองเส้นข้างล่าง ชายชราตรวจสอบตราไม้ ตราไม้เริ่มเรืองแสงหลังจากที่จ้องมัน ลวดลายตัวเอสบนผิวของมันบิดเบี้ยวเล็กน้อยเหมือนงูที่มีชีวิต ชายชราสองคนเป็นเพียงพ่อมดฝึกหัดขั้นที่สามเท่านั้น พวกเขารีบโค้งให้แองเจเล่หลังจากตรวจสอบความถูกต้องของตรา ตอนนี้ข้าสามารถเข้าไปได้หรือยัง แองเจเล่พยักหน้า แน่นอน ชายชายชราตอบ เขาแก้คาแก้คทาสั้นสีขาวออกจากเข็มขัดและชี้ไปที่กำแพง มีประตูโค้งขนาดใหญ่ปรากฏที่กำแพงสีดำ แองเจเล่มองเห็นหญ้าสีเขียวที่อีกด้าน แองเจเล่เก็บตราไม้ใส่ถุงกระเป๋าและเดินไปที่ประตู มีคลื่นพลังงานมากกว่าสิบคลื่นวิ่งผ่านร่างกายของเขา ขณะที่เขาเข้าประตูและหายไปหลังจากที่ตราไม้เรืองแสงอีกครั้ง น่าสนใจ ข้าสงสัยว่าคนจะสามารถเข้าประตูได้ด้วยการบังคับ แต่การป้องกันที่ที่นี่ดีมาก แองเจเล่พยักหน้าเล็กน้อย อีกด้านของกำแพงเป็นทะเลสีเขียวเข้มที่ไม่มีที่สิ้นสุด ระหว่างต้นไม้ มีทางเดินแคบๆ สีขาวนำไปสู่พื้นที่ลึกขึ้น มันยาวและคดเคี้ยว แองเจเล่อยู่ในดินแดนของหอคอยหกวงแหวนแล้ว ช่องว่างระหว่างต้นไม้ แองเจเล่มองเห็นอนุภา อนุสาวรีย์สีขาวที่อยู่ห่างออกไป แทบจะมองไม่เห็นในหมอก อย่างไรก็ตาม มันดูเหมือนว่าอนุสาวรีย์นี้ไม่ใช่ตัวเดียวกับสิ่งที่เขาเห็นก่อนหน้านี้ ในพื้นที่ซื้อขายสาธารณะ ตอนนี้มันต่างออกไป ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงนกกระพือปีกบนท้องฟ้า แองเจเล่เงยหน้าขึ้นและเห็นอินทรีตัวใหญ่ประมาณสิบตัวบินเหนือหัวของเขา มีคนชุดคลุมสีเทานั่งอยู่บนหลังของอินทรีเหล่านั้น ดูเหมือนว่าพวกเขา ยังไม่ได้เป็นพ่อมดทางการ ตามคำแนะนำของลิซาเบธมีพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลผู้คนมากมายในหอคอยหกวงแหวน และด้วยทางเข้าดินแดนจากประตูหลัง เขาก็สามารถเข้าถึงหนึ่งในหอคอยการค้าได้อย่างรวดเร็ว โดยการเดินตามเส้นทาง หอคอยหก หอคอยการค้าเป็นจุดโปรดของพ่อมด ที่ส่วนใหญ่ จะใช้สำหรับการค้าขาย ความรู้และทรัพยากร มีข้อกำหนดสองข้อสำหรับการค้า การสร้างหอขอโทษนะครับ มีข้อกำหนดสองข้อสำหรับการสร้างหอคอยการค้า ข้อแรก องค์กรที่แข็งแกร่งจะช่วยรักษาความเป็นธรรม ของการค้า ข้อสอง คริสตัลรูปเพชรขนาดใหญ่สำหรับการซื้อสาธารณะ มีรถม้าหลายคันและรถม้าตัวที่แองเจเล่ผ่านขณะที่มุ่งหน้าไปที่หอคอย พ่อมดแสงบางคนขี่ม้าและบางคนขี่สัตว์อสูรแปลกๆ ที่มีร่างเป็นวัวและเท้าเป็นแพะ ทุกคนกำลังเดินทางด้วยความเร็วเต็มที่ นอกจากนี้แองเจเล่ยังเห็นพ่อมดที่ขี่สัตว์บินในท้องฟ้ามุ่งหน้าไปยังพื้นที่อื่นเป็นครั้งคราว แองเจเล่สวมชุดคลุมเทาเดินผ่านทางแยกหลายสายขณะที่ถนนกว้างขึ้น ข้างหน้ามีพ่อมดมากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดเขาก็มองเห็นอนุสาวรีย์สีขาว ที่ตั้งอยู่ข้างถนนอย่างเงียบๆได้อย่างชัดเจน มีรถม้าหลายคันจอดอยู่บนพื้นที่ว่าง ข้างหน้าอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์สีขาวสูงกว่าสิบเมตร และล้อมรอบไปด้วยราวโลหะ มันเกือบจะดูเหมือนอนุสาวรีย์ที่จมอยู่ ที่จมลงสู่พื้นหญ้า พ่อมดอยู่รอบๆหอคอย แองเจเล่ไม่แน่ใจว่าพวกเขากำลังทำ กำลังทำอะไรบางอย่าง บางคนดูตื่นเต้น แต่บางคนดูผิดหวัง นอกจากนี้ยังมีพ่อมดมากคน นอกจากนี้ยังมีพ่อมด หมายคนที่กดฝ่ามือเข้ากับตัวหอคอยโดยการปิดตาด้วยเหตุผลบางอย่าง อันนี้คืออะไรวะ เออ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ แองเจเล่ค่อยๆเดินไปที่เสาอนุสาวรีย์ ยังพยายามคิดให้ออกว่าเกิดอะไรขึ้นขณะที่ตรวจสอบสภาพแวดล้อมตลอดเวลา พฤติกรรมของเขาดึงดูดความสนใจบางอย่าง พ่อมดฝึกหัดวัยเยาว์สาว คนที่กำลังคุยกับกันข้างหอคอยสังเกตเห็นแองเจเล่ หนึ่งในนั้นกระซิบกับเพื่อนของเธอ และรีบเดินมาทางแองเจเล่ นี่เป็นครั้งแรกที่ท่านเยี่ยมชมหอคอยใช่ไหม ชายคนนั้นถาม ท่านต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ อ๋อ นี่เป็นผู้ชายนะครับ แองเจเล่มองไปรอบๆ เขาพยายามจะแสดงให้เห็นว่าเขารู้ว่าหอคอยทำงานอย่างไร แต่ดูเหมือนว่ามีคนหลายคนที่กำลังทำตัวเหมือนเขา อีกสองคนที่มาใหม่ที่อยู่ข้างหลังเขาได้รับการต้อนรับโดยพ่อมดฝึกหัดด้วยเช่นกัน เขาขบริมฝีปากและดูพ่อมดฝึกหัดข้างหน้าเขา ชายคนนี้เป็นพ่อมดฝึกหัดขั้นที่สองจากคลื่นพลังงานที่เขาที่เขาปลดปล่อยมาแองเจเล่ระบุได้ว่าชายคนนี้เพิ่งก้าวถึงขั้นที่สองไม่นานมานี้ เขามีผิวสีเหลือง ผมสีดำ และตาสีดำ พ่อมดฝึกหัดคนนี้มีใบหน้าดูธรรมดา และอาจจะไม่เป็นจุดไม่เป็นที่ดึงดูดในฝูงชน เจ้าเป็นใคร แองเจเล่มองไปที่เขาและถาม ชายหนุ่มโค้งให้และเริ่มอธิบาย ข้าอยู่ในความดูแลของหอการค้านี้ ไม่ต้องกังวล เพราะข้าเป็นหนึ่งในพ่อมดฝึกหัดที่ถูกส่งมาที่นี่โดยองค์กร ข้าจะอธิบายวิธีใช้หอคอยให้ท่าน นอกจากนี้ถ้าท่านไม่ว่าอะไร ข้าสามารถแนะนำวิธีการอื่นๆให้แก่ท่านได้ เสียงของเขาดูอ่อนเยาว์และอะไรมักขมักขมักขมักนะและขมักเขม้นหืมแองเจเล่มองไปที่ผู้คนรอบๆอนุสาวรีย์ ดังนั้นพวกเขากำลังส่งข้อความเพื่อสื่อสารงั้นหรือ ข้าคิดว่าข้าสามารถทำอย่างนั้นได้ ท่านพูดถูก ให้ข้าแนะนำตัวก่อน ข้าชื่ออีวาน ชายหนุ่มยิ้ม ถ้าท่านรู้วิธีการส่งและรับข้อมูล ข้อความได้โปรดตามข้าไปหาพ่อมดฝึกหัดขั้นที่สาม พวกเขาจะแนะนำท่านเรื่องกระบวนการซื้อขายที่รวมถึงวิธีการระบุช่องคลื่นสัญญาณ จบนะครับกับตอนที่หนึ่งร้อย เก้าสิบสี่ นะครับ ถ้ามันแปลกๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ คือที่จริงไอ้สิบสี่นาทีแรกผมอัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แล้วผมอัดกำลังมันๆเลยครับ ฝนแม่งตกมาแบบ คืออยู่ๆมันก็ตกมาแบบแรงมาก คือผมเอาง่ายผมไม่ได้ยินเสียงตัวเองอะ ผมก็เลยหยุดอัดไปก่อน แล้วมาวันนี้ก็จะอัดฝนก็ตกอยู่แต่รินๆนะครับ ก็เลยมาอัดดูแล้วมาอัดแป๊บเดียวอะ คือมันไม่กี่นาทีมันก็จบแล้วนะครับ แต่เมื่อวานฝนตกแรงเกินผมอัดไม่ได้จริงๆอะ แล้วตกคือดึกทั้งคืนนะครับ ทั้งวันทั้งคืนเลย ตั้งแต่ผมอัด มันตกตั้งแต่ประมาณหกโมงกว่า หกโมงกว่าๆ เพราะผมได้อัดประมาณหกโมงนะครับ แล้วก็ทุ่มกว่าๆได้ลงคลิป โอ้มันอัด มันตกตั้งแต่หกโมงอะ หกโมงนิดๆ ตกยาวจนแบบห้าทุ่มเที่ยงคืนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันตกหลังๆไม่ตกหนักมากนะครับ แต่มันเสียงเข้าเยอะมากอะ คือมันอัดไม่ได้ครับ เสียงมันจะเข้าไปรบกวน จุกจิกจุกจิก ฝนตกอะ เออ เสียงฝนตกอะครับ มันไม่ได้เสียงแบบเบาๆ เป็นเสียงหนักๆอะ ก็เลยเดี๋ยวมาอัดวันนี้ ก็ลอง ผมลองหลายรอบแล้วว่าเสียงยังไงมันเหมือนกันสุดนะครับ เพราะผมวางตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละวัน <laughs> ผมไม่มีโต๊ะที่แน่นอน ผมใช้โต๊ะนั่งอ่านหนังสือเนี่ยแหละ ถ้าเอาไว้โต๊ะที่นั่ง โต๊ะที่เอาไว้นั่งอ่านนิยายเนี่ยนะครับ มาอ่าน แล้วก็มันพอดีดีนะครับตรงนี้ แล้วก็ตำแหน่งวางมันไม่เท่ากันนะครับ ก็มีใครจะฟังถึงตรงนี้ไหมนะ <laughs> ไม่น่าจะมีฟังบทไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวผมอัดตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าให้นะครับ วันนี้ก็ได้สองคลิปอะ เพราะฝนน่าจะตกอีกแรงนะครับ ผมต้องไปข้างนอกอีกนะครับ ประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวอัดแล้วก็เดี๋ยว render เสร็จแล้วก็เดี๋ยวลงไว้ให้นะครับ แล้วผมอัด น่าจะได้อยู่แหละ ฝนคงไม่ตกแรงมากตอนนี้ เพราะก็ถ้าตกแรงเกินก็ <laughs> ได้ในคลิปเดียวครับ ก็ไม่มีอะไรรับ ไม่มีอะไรครับ ไปรับชมรับฟังคลิปต่อไปกันเลยครับ ถ้าเสียงแปลกขออภัยนะครับไปแล้วครับ